น็อกเลย พูดถึงปุ๊บมาปั๊บเลยครับชโด โดน โดนไหม โดน เอา โดน โดน โดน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 สายวิ่ง สายวิ่งแล้ว โดน โดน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  ตุยหมดแล้ว คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน เหียอะไรเร็วฮะ ว้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับไหนบอกรถเก๋งมา
ฮะเก็บของไหมก็จอดไว้นั่นไงก็เลยเตรียมมอเตอร์ไซค์มา
เดี๋ยวไม่ไง
เหรอ
บอกให้แวะเอาของ
ของอะไรเลี้ยวยาก
เดี๋ยวยากเลยล่ะแก่ขนาดนี้แล้ว
ของมันเยอะมันเลี้ยวฉากอย่างนี้ไม่ได้
เหรอ จริงอ่ะ
ดูของกับครอบครัวเขาก่อน
มีตัวอูโคตรอ้วนเลย
แม่ไอ้นกขแมวไอ้ท้วงตากัน
อย่า
โคตรอ้วน
โคตรอ้วนเลย
แหม เพราะคนผอม
ขึ้นมาเนี่ยต้องนะ
ฮะ
น้องไอ้อัน
น้องด้วยกันนี่
ลุยน้ำไปใช่ไหม
ไม่เอาเรือไป
เรืออยู่ไหน
ก็มันพายเรือไปนะ
ไม่เราอะไปยังไงเขาอยู่หมายแล้ว
อ๋อก็โทรบอกมารับสิเอกไม่ไป
เอา
เอกไปขายของตอนบ่าย
ผมไม่ได้ไปเป็นแถวนี้แหละ
ผมก็ไปไม่ถึงเที่ยง
ปลาไม่เข้า
อะ
ไหนว่าลุยเข้าไปได้
ก็ลุยเข้าไปได้ก็อยู่ไม่เกินเที่ยง
อ๋อมีคนส่งข่าวมาเหมือนเอกรู้ว่าเอกออกหมายจังเลยเนาะ
เดี๋ยวเข้าหมายก่อนฮะ
เอกครับ ลุงไว้
คะ
สวัสดีครับ
นี่กินเสร็จแล้ว
เอาอะไร
ต้องผูกปมก่อนผูกยังผูกแล้ว
ไม่เซ็นได้ไหม
ให้เหลือติดกินซื้อน้ำหน่อยสิเหลือแค่นี้60 บาท
เอา ติ๊กเอายางอะไร
ไปลุยน้ำกันเถอะ
15
โอ้โหต้มอย่างนี้
ผมดึงไม่ได้
ไปใครว่ากัน
ยิงปลากายหลุดไปตัวหนึ่งอยู่ในมอ ปลากายขึ้นอย่างดีเลย
อยู่ไหน
แล้วทีนี้มันมีปลาบึกด้วย
บ่อไหน
บ่อไหน
บอลก็เห็นบ่อ
ต้อมฟิชออนนะครับผมอันนี้เข้าหมายน้ำท่วมนะครับผม น้าเอกน้าติ๊กแล้วก็น้าอีกท่านหนึ่งไปอีกหมายหนึ่งนะครับกระจายความเสี่ยงกันไปครับเช็คหมายครับช่วงนี้ ปลามันบางหมายก็เข้าบางหมายก็ไม่เข้าแล้วแต่วันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเข้าหมายประจำตรงนี้เมื่อวานผมทำหมายไว้นะ ก็เลยเข้ามาเช็คก่อนถ้าไม่ work ค่อยตามน้องไปเนี่ย ไปเดี๋ยวไปเจอกันบนหมายครับนี่ขออนุญาตลุยน้ำก่อน นี่หมายน้ำท่วมครับ น้ำเท่าหน้าอกนะครับผม ไป ตอนนี้มาถึงหมายแล้วนะครับผม ถอดเสื้อลุยน้ำเข้ามานะครับผม <laughs> น้ำลึกประมาณนี้นะครับ นี่สภาพหมาย เมื่อวานมาทำหมายไว้นะครับมดเต็มนะฉีดสเปรย์ไล่มดไว้นะครับ เดี๋ยวเราเฝ้าสักพักครับผมเราจะมีตัวหรือเปล่าเมื่อกี้ถามน้องน้องบอกว่ายังไม่เข้า ไปเดี๋ยวเราเฝ้ากันครับ โดน โดน เอา โดนไหม ไอ้โดนอยู่ ประมาณของเรา นี่ไงนึกว่าไม่โดนซะละ ติดตามระเบียบ ติด ไม่ดึงครับประมาณ <laughs> ผูกไว้ก่อนครับ เคยมีประสบการณ์ดึงเลยขาดเนื้อครับนู่น เอ้ย เดี๋ยว ใส่คิงก่อน กิ่งไม้ก็โยกเยกโยกเยกอยู่ข้างนั่งเมื่อกี้นี้ น้ำมันใสหลอกตานะต้องยกแว่นตาขึ้นดูก่อนจะยิง เมื่อกี้ก็ลองยกดูแล้ว เราใส่แว่นตามันเห็นปลามันเหมือนอยู่ตื้นๆเนี่ย พอยกแว่นตาปุ๊บมองไม่เห็นปลาแสดงว่าอยู่ลึกแล้ว เดี๋ยว ตัวนี้สงสัยต้องผูกไว้ก่อนนะ ผมนี่ชอบทำปลาหลุดขาดเนื้อ ปลายังอยู่อยู่ ดินอยู่ข้างล่างขาว เดี๋ยวผูกไว้ก่อนนะครับผม ปลาหมานไม่อยากจะดึงอะ กระบอกเราเยอะครับ 7-8 กระบอก มาแล้วตัวแรก ขาวๆ นี่นะแม่ขาวๆไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ต้องใส่แว่นตา อันนี้เป็นแว่นตา เห็นขาวๆไหม เดี๋ยวซูมให้ดู แต่ถ้าเราไม่ใส่แว่นตามันจะสะท้อนฮะ ใส่แว่นตา โอเค ทีนี้มันมีแดดบ้างนะก็ใส่เป็นสีชาครับแต่ถ้าครึมๆก็ใส่เลนออโต้นะครับ อ่ะโอเคฟังกันต่อฮะ โดน โดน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  โดน โดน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  ไอช่อนครับ ไปแล้วไปแล้ว หันหลังให้ด้วย เกือบเปิดกล้องไม่ทัน นี่พันตรงนี้อีกแล้ว สงสัยเมื่อกี้มันมา ตอมปลานิลแล้วเห็นหางไวๆแล้วหายไปตั้งนาน นี่กำลังจะลอยไปครับหันหลังให้เปิดกล้องทันพอดี ติด ไม่ดึงเลยครับผม <laughs> หันหลังให้ยิงย้อนเกตหนี มุมโปรดเลยฮะ เดี๋ยวดึงเดี๋ยวขาดเนื้อเหมือน EP ก่อนนู่นเนี่ย <laughs> สว่างมันเยอะ ยิงผูกอย่างเดียวครับหมายอย่างนี้ นี่ติดอยู่ตรงนี้ ขาวๆอยู่เนอะ ไม่ดึงอ่ะปลาช่อนยิ่งเป็นปลาที่ขาดเนื้อเร็วอยู่ ขออนุญาตผูกก่อนนะ นะ ผูกอย่างเดียวครับหมันๆครับ แจ๋วครับ โดน โดน โดนไหม สายจะวิ่งอยู่นะโดนครับน็อกเลย โอ้โห กำลังนั่งอยู่แล้วล่องมาพอดี น็อกเลย ขาวเว็บเลย ตัดน้ำถูกแล้ว ถ้าไม่น็อกนี่พันอย่างเดียวแล้วหมายอย่างนี้ สาวไว้ก่อน อุ้ยติด น็อกเลยฮะ สาย100 ปอนด์นะครับผม ไอ้ มายาลาบนี่หนามคมมากฮะ ติดนิดเดียวนี่คือขาดเลยนะอ้าว ติดอะไร เนี่ยมันชอบติดอย่างเงี้ย ปลานี่น็อกแล้วนะฮะ อ้าวได้ผล สายผมก็ใจนี้หมด <laughs> นึกว่าไม่โดนนะตอนแรก ไม่วิ่งเลย โอ๊ยตาย ตาย นี่ ตัวแรกครับที่น็อก น้ำไม้จะล่วง ป่ามายลาบทั้งนั้นเนี่ย จริงๆต้องร้อย ต้องสาย150 ปอนด์ขึ้นไปนะ เอาจุดครับ ไม่วิ่งเลย ช่วงนี้มันจะใกล้เที่ยงนะครับพระอาทิตย์นี่ตรงหัวเรานี่แสงมันจะหลอกตานะครับ เจอน้ำใสๆอย่างนี้นี่ ผมก็เคยยิงพลาดบ่อยนะฮะน้ำอย่างนี้ นี่ครับ เข้าจุดนี้เลย นี่เข้านี้ ทะลุนี่มุมเฉียงอ่ะ อ๋อ ไซโบไซโบ นี่ฮะ หมานๆครับผมแต้ม3ครับ อีก2ตัวยังไม่ได้ลงไปเอาฮะ นับได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ตัวนี้ก็อยู่นี่ ตัวนึงปลาช่อนอยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวลุยกันต่อครับ เวลายังพอมีฮะ เมื่อกี้ ห้อยหน้าไม้ตรงนี้ไม่ดีล่วงไปนู่นเลยฮะนู่น <laughs> หน้าไม้กำลังว่าจะเดินไปเอากระเป๋าผมอยู่อีกฝั่งนึงนะครับนู่น ขยับกิ่งไม้ หน้าไม้ผมร่วงน้ำนะ ไม่รู้ว่าหมายจะแตกหรือเปล่านะ เดี๋ยวลงไปเอาหน้าไม้ก่อนนะโอ้ย อยู่ดีไม่ว่าดี เจ้าที่แรงว่าเจ้าที่บอก ขอ3ตัวแล้วได้3ตัวแล้วทำไมไม่กลับ โยนหน้าไม้ลงมาเลย <laughs> โอ้โห ชิบ ยังจะล่วงอีกไหมเนี่ย ไหนล่ะสายเรา ทีนี้จริงๆน่าจะ2 ชั่วโมงเลยนะ โอ้ไซโบตัวนี้ไซโบ ผ่านกิ่งไม้ ถ้าดึงนี่ขาดแน่นอนเนี่ย ขอร้อยก่อน ร้อยเหงือกกัน ความชัวร์ครับ ขอชัวร์กันนะฮะ เชือกร้อยเหงือกไว้ก่อน เผื่อขาดเนื้อ นี่ร้อยได้ละ เป็นห่วงอย่างนี้ไว้ โอเค มาทีนี้เราก็ หาลูกดอก ลูกดอกครับ อู้น้ำทั้งนั้นเลย ลูกดอกเกาะตรงนู้น นี่สาย150 ปอนด์เนี่ย แต่ดึงยังไงก็ขาดแน่นอนเนี่ยน้ำไม่ขาดเนื้อครับ มันสีกับต้นไมยราบเนี่ย เดี๋ยว อ่ะหลุดแล้วครับ โอ้นี่เข้าเต็มอยู่ฮะนี่ ไซโบนะเกือบข้ามหลังขนาดเผื่อตั้งเยอะ <laughs> โดนมีดหลังฮะน้ำใสหลอกตานี่ทะลุตรงนี้ ไซโบเลยครับ มันมานครับตัวแรกครับมันยิงโบของเรา โอ้ยไซบิ๊กอีกโบ โอเคครับ เดี๋ยวไปเอาอีกตัวนึงฮะปลาช่อน นี้ปลาช่อนปลาช่อน ทีนี้ผมซ้ำไปทีนึงนะซ้ำไม่โดนนะน้ำมันใสหลอกตา อันนี้สายซ้ำที่ซ้ำไม่โดน ที่ก็ไม่กล้าดึงแต่มาเกี่ยวตรงนี้ นี่ อยู่นี่ตั้งนาน โดนเต็มหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห เหมือนโดนมินมินครับ ดีแล้วที่ไม่ดึง เดี๋ยว กิ่งไม้ก็เหนียวเหลือเกิน นี่ไอช่อน โอ้ยจะขาดเนื้อแล้วฮะดูดิ ดูฮะ นี่ผมซ้ำมาดอกนึงฮะแต่ซ้ำไม่โดนมันอยู่ลึกอ่ะ นี่ ดูดินิดเดียวจะขาดเนื้อฮะ ทำไงเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาต เซฟปลาก่อนนะฮะ เอาชัวร์กันฮะร้อยเหงือกอ่ะ มา ร้อยเหงือกได้ก็เป็นของเราละ มา มันหมานครับ3 แต้มแล้วอีกแต้มนึงอยู่บนต้นไม้ตัวนั้นยิงน็อกครับ ชนกับปลานิลไซโบฮะ มาเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ลูกดอกกันฮะ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งสักครึ่งชั่วโมงถ้าไม่มีตัวก็กลับครับผม เพราะมีงานต้องเคลียร์ลูกค้าอยู่โอเคครับ แก้ว มาแบบจะดู ได้กินเลือดได้กินเลือดครับ โดนน็อกเลย โดนน็อกเลย พูดถึงปุ๊บมาปั๊บเลยครับชโด นี่ผมล่ามปลาไว้ตรงนี้นะ โอ้ยลอยมานิ่งๆเลย รอจังหวะจิบครับ เรียบร้อย ช็อตโคตรสวยครับ น็อกเลยครับ วันนั้นก็ไซส์นี้ที่ยิงขาดกับไอ้ ตะวันครับ ติดติด ติด ติดติด เดี๋ยวเดี๋ยว กำลังพูดถึงเมื่อกี้เฮ้ยชะโดไปไหนหมดเนาะ เพราะว่าล่ามปลาไว้ตรงนี้ ลอยมานิ่งๆเนี่ย โอ้ยเอามาได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ แน่ยังจะไปพันนั่นอีก พันมายาลาบ ออกไปทางนู้นดิ เอา น่าจะเข้าก้านคอครับ จังหวะเขาจิบพอดี เอาไปติดอะไรอย่างนั้น เอา วนตามเข็มนาฬิกาสิ เอา ไอ้นี่จะ ย้อนสอนอย่างเดียว ไปผมเอาชัวร์ดีกว่าฮะ ปลาเป็นของเราละ ปลามันน็อกแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมล่ามไว้ดีกว่านะครับผม เราไม่มีความจำเป็นต้องรีบฮะ พูดถึงปุ๊บมาปั๊บอันนี้เชือก150 ปอนด์นะครับผม ผมใช้ลูก4 มิลนะฮะพอก4มาล่ามไว้ก่อน หมันๆครับ แก้วครับขอปุ๊บมาปั๊บเลย ดูกันต่อครับ อุ้ย ปลานินปลานินปลานินแอบขึ้นอยู่ใต้ผมเลยครับ แอบขึ้นอยู่ใต้ผม โดนโดน โดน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 สายวิ่ง สายวิ่งแล้ว โอ้โห นี่ ไปไหนละ สาวก่อนสาวก่อน ดิ้นดิ้นดิ้น กำลังขอเจ้าที่เลย ขอปลานิลอีกตัวครับมองมาขึ้นตรงช่องนี้พอดี นี่ถ้าผูกไว้ครับผมไม่รีบครับ น้ำใสๆอย่างเงี้ยต้องยกแว่นดูก่อนนะครับผม บางทีไอ้เราใส่แว่นเข้าไปมันมองเห็นทั้งตัวนะครับผม เราไม่ยกแว่นนี่มันจะมอง มันจะเหมือนปลามันอยู่ติดผิวจริงๆมันอยู่ลึกลงไป เทคนิคก็คือยกแว่นขึ้นจากตาดูก่อนพอมองไม่เห็นปลาแสดงว่าอยู่ลึกอ่ะ ต้องตัดลงสักหน่อยมา ลามไว้ครับ อ้าวมันมาแล้วครับวันนี้ หมายเด็ดของเรา ลามไว้ก่อนครับไม่รีบครับ เดี๋ยวค่อยลงเอาครับ แก้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไอ้ซ้ำชะโดตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับผม มันพันต้นเมลาบเสียวฮะ กลัวขาดเนื้อขออนุญาตซ้ำก่อนเอาชัวร์นะฮะ เนาะ กลัวมันดิ้นไปดิ้นมาแล้ว ขาดเนื้อนะฮะ เอาชัวร์ก่อนนะฮะ นี่ เดี๋ยวก็ปล่อยสายตัวนี้ กลัวมันขาด เผื่อมันดิ้นแล้วสายมันบาดนะ เอาชัวร์กัน เมื่อกี้มันดิ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ใจหายครับเอาชัวร์นะ นี่ ยังจะติดอีกนะ โอ้ยพันละพันละ พันละ เอาขาดเนื้อ <laughs> ลูกซ้ำขาดเนื้อนี่ไง ขนาดซ้ำนะครับนี่ ร่วงอยู่ตรงนี้เดี๋ยว เรา เอาไงเนี่ยเห็นได้ซ้ำอีกรอบนะนี่ ระยะซ้ำมือเดียวนะ ซ้ำมือเดียว ชุบ ปลาตัวเดียวซ้ำสองที อุ้ยเหมือนฟ้าจะครึ้มมาแล้ว น่าจะได้ถอนทับแล้วละฮะสักหน่อย เอาชัวร์ ใช้ลูกเงี้ยงเดียวนะครับผม ตัวเงี้ยงจะได้ไม่ไปเกาะสวะครับ ฮะโดนเต็มแค่นั้นนี้ นะปล่อยสายละ นี่อันนี้เราผูกปลา3ตัวไว้นี่นะครับผม ก่อนขึ้นมาบนหมาย ผมเอามือตีน้ำนะครับผม ตีตึ๊ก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  คงได้ยินเสียงก็เลยมา นี่เอา มา อี ชัวร์เอาชัวร์ นี่นะฮะ โอ้ย ซ้ำสองนัดก็จะโดนนะ นี่จุดเข้าคอเลยนะผมที่มันน็อกนี่ลูกดอกยังอยู่นี่เลย มันมานครับ นี่ ลุยกันต่อครับ ได้ตัวแล้ว โอ้ย ได้เวลาแล้ว ตอนนี้มัน บ่าย 2กว่าแล้วนะครับผมพอดีผมมีงานค้างต้องไปทำส่งลูกค้านะครับผมเดี๋ยวลงไปเอาปลานิลตัวนี้ก่อนนะนี่ลามตอนแรกยิงจากกิ่งนู้นตอนนี้ขยับมากิ่งนี้ยังไม่เห็นตัวเลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของแล้วก็ลงไปเอาปลาตัวสุดท้ายของเราครับผมโอเคครับ มัดกับเชือก ล่ามปลาไว้นะครับ หย่อนลงมาจากข้างบนนู้น วันนี้หมานนะครับ มีปลาเหรอ ตุยหมดแล้ว <laughs> 4 แต้ม ตรงนี้เดี๋ยวไปเอาปลานิลตรงนั้นนะครับผม ปลดเชือกก่อน เก็บกระบอกก่อนนะ ไปไหนล่ะ พันไปไหนละ ไหนล่ะ ปลาเราอยู่นะอุ้ยมีแต่น้ำ โอ้โห ขออภัยคนโลกสวยนะเข้าหัวพอดีเลยฮะนี่ ปลาหันหน้าเข้าเนี่ย เข้าจุดนี้ ทะลุจุดนี้นะครับผม เอา ลูกดอกเกือบร่วง เอายังไม่น็อกดีนี่ อ่ะมันหมานครับนี่ แต้มสุดท้ายของเราครับ เข้าเต็มครับวันนี้ไม่พลาดเลยนะครับผม5 นัด5 ตัวเลยวันพลาดก็มีนะครับผมแต่วันนี้มือขึ้นครับ นี่โอ๊ย นี่ของเรา แต้มรวมครับ นะเดี๋ยวขออนุญาต ไปหาแม่บ้านกับเด็กก่อนนะผมเคลียร์สายก่อนฮะไปเจอกันบนฝั่งครับ ลุยน้ำนะครับนี่ ดูดิ
ปาด
วันจะหมานดูดิ
โอ้ยปลาพวง
5 แต้ม เดี๋ยว ได้ชะโด ปลาช่อนแล้วก็ปลานิล3แต้ม เป็นไง
หมาน
วันจะหมานวันจะหมาน ไม่ได้แม่นนะครับผมวันพลาดก็มีนะครับผม บางวันยิงยังไงไม่โดนก็มีนะครับผม โหวันนี้สุดยอดมากเลยครับผม ก็ วันนี้พอดีผมมีงานนะครับผมอยู่ทั้งวันไม่ได้พรุ่งนี้ก็ มีนัดน้องคัลเลอร์กับปีเตอร์นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาซ้ำใหม่เนาะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อยู่ที่ คุ้มค่าเหนื่อย
ไซโบมากเลย
เห็นอีกตัวนึงประมาณนี้แหละแต่ยิงไม่ทัน
อืม
จะมีไซโก้
อื้อหือ
อันนี้มือขึ้น5 นัด 5 แต้มเลย
โอ้โหได้ยินแต่เสียงสับ
เจ๋วหายละ เสื้อเปียกเลย
<chuckles>